สวัสดีแม่พันธุ์นะครับผ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ม
น้องนิว
ครับผมวันนี้ก็แอดมินเดินทาง
คุณน้องพารวย นิวพารวย
ครับผม
และ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผมวันนี้ก็ใกล้เข้าห้องสอบแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> ใกล้จะเข้าห้องสอบแล้วนะครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับคิดว่าตาจะให้ไหมแม่งวดนี้
เมื่อวาน เมื่อวานแม่ไปจุดธูป
ครับ
ฝนก็รินเนาะ
ครับ
นึกว่าแต่ธูปจะไม่ไหม้
อ๋อ
ไหม้ดีด้วย
อ๋อ
ไหม้ตลอดจุดแป๊บเดียวเอง
ครับ จุด
ก็ตัวเดิม
ยังตัวเดิมยังไงแม่
ก็ตอนนั้นแม่บอกว่าเก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ตอนไปจุดที่ตาแกให้หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เลขธูป
หนึ่งหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งหนึ่งแม่
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดอ๋ออันนี้ไปจุดมานานหรือยังแม่
เมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวานตอนเย็นๆที่ฝนหยุดแล้วแม่ก็ไปกัน ไปดูนาแล้วก็เลยถือโอกาสไปขอท่านด้วย
อ๋อ ครับผมแต่ว่าฝนก็ตก
ตอนนี้ ฝนตกปล่อยๆ
ครับถึงฝนตกธูปก็ยังไหม้ใช่ไหมแม่
ธูปไหม้ดีด้วย ไม่ลมไม่อะไรก็อยู่เฉยๆ
อืม
ก็ไม่เอาไม่เอา
ครับ ครับ
นึกว่าแต่จะดับก็ไม่ดับธูปเป็นหน้าหน้าแปลกมาก
ครับ ครับอืม
แม่ก็เลยว่าเอ๊ะมันตัวเก่านะหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่ง ถ้าจะเพิ่มก็เป็นหนึ่งแปดเนาะ ถ้าจะแยกสองตัว
อืม ครับผม
นอกนั้นแม่ก็ไม่ฝันอะไรก็ตัวเดิมนั่นแหละ
อ๋อครับครับผมแล้วไอ้เลขตัวนี้หนึ่งหนึ่งที่คุณแม่ว่ามันเป็นตัวเดิมเนี่ยแม่ฝันว่ายังไงแม่เลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ
ที่แรกนะนะ แม่ฝันว่า ก็ว่าตาท่านมาบอก หรือยังไงตอนนั้นที่ออกจาก
อ๋อฝันว่าเห็นอันทางทำน้ำไหลใช่ไหมแม่
ทางน้ำไหลอะ
อืมครับ
แต่เมื่อวานไปจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
แม่ก็เลย เอ๊ะ ก็ตัวเดิมนี่นะ แต่จะเปลี่ยนเป็นเก้ากับแปดเท่านั้นแหละ
อ๋อครับครับผมมันจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็เป็นแปดหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
อืมครับแสดงว่าเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยคุณแม่ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้นี่หลายรอบแล้วใช่ไหมแม่
หลายรอบแล้ว เมื่อคืนก่อนก็ฝันแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหรอกเกี่ยวไม่รู้ฝันอะไรจำไม่ได้
ครับ อืมครับ
ก็เลยลูกก็ไปนาก็ชวนแม่ไปจุดธูปสิ
ครับ
มันจะตัวเดิมไหม ไปจุดก็
ครับครับผม
มันน่าอัศจรรย์นะฝนก็ปล่อยๆธูปก็ไม่ดีด้วยไม่ดับ
อืม ครับ ครับ
ก็ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
ใช่
อืมครับครับแม่แล้วแล้วหลังจากที่แม่ไปจุดธูปขอตามาเนี่ยตาได้ตามมาเข้าฝันอะไรที่บ้านไหมแม่
ไม่ฝัน
ไม่ฝันเลย
เห็นเท่านั้นแหละ
อืมครับครับแม่
จะ
แล้วต
หรือว่าท่านท่านไม่ให้ฝันมากตัว
หรือมันถูกอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
ท่านให้แล้ว
อ๋อไอ้ตัวนี้มันถูกอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับแล้วตัวนี้นี่แม่ได้ไปไปซื้อไปหยิบจับลอตเตอรี่มาหรือยังแม่
เมื่อคืนเองยังไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเลย
อ๋อยังไม่ได้ซื้อเลย
ไปตอนตะวันใกล้จะตกดินแล้วล่ะตอนที่ฝนเขาซานิดนึง
อืม ครับ ครับครับผมอ่าแล้วแล้วสมมติถ้าคุณแม่จะซื้อเลขตัวนี้น่ะคุณแม่ต้องใช้คนอื่นไปซื้อใช่ไหมแม่
บางทีก็จะโทรให้ลูกศิษย์เขาลงให้
อ๋อต้องให้ลูกศิษย์เขาลงให้
เหมือนเดิม
สมมติถ้าแม่ซื้อไปซื้อเองนี่เขา
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเขาไม่รับเลยใช่ไหมแม่
เขาไม่รับ
อืมครับ
ถ้าแม่ไปเอาตรงไหนเขาจะไม่เขาจะไม่รับ
เขาเห็นแม่นี่เขาเดินหนีเลยใช่ไหมแม่
ไม่เดินหนีเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่บอกว่าเขาไม่กล้ารับ เหมือนเดิมแหละ
เออ ครับผม
ลองหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่กล้ารับ
อืมครับครับผม อืมเพราะว่าเลขคุณแม่เนี่ยมันมันถูกมากี่งวดแล้วแม่ <chuckles>
ถ้าจะนับดูดูจริงๆนะตั้งแต่ทำคลิปมาน่ะ
ครับ
มันก็ไม่เคยหลุดเลยนะตั้งแต่ลูกน้อยทำมาน่ะ
เออ ครับ
ไปออกไปทำพิธีตรงไหนก็เข้าตลอดนะ
อืม
ถ้าจะนับที่แม่ไปขอเองนะก็เข้าสามสี่งวดแล้วเนาะ
อืมครับแม่
ที่ไปขอตาท่านน่ะ
ครับครับผม ก็ถูกมาติดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ของอาจารย์น้อยนี่ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์นี่ถูกเยอะแต่ว่าเงียบใช่ไหมแม่
ไม่มีใคร ส่งข่าวอะไรมาให้
เออครับผม
เงียบเลยหรือว่าเขากลัวเขาจะใช้หนี้ใช้อะไรยังไม่หมดหรือยังไงเนาะเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
อื ม ครับผม มันก็
ปลดหนี้ปลดสินเหมือนกับ พวก เหมือนกับหลายๆคนที่เรา
อืม
ที่เคย
ครับ
ได้แล้วก็ หนี้อาจจะเยอะเนาะ
ครับผมอันนี้คุณแม่กับอาจารย์น้อยก็เข้าใจอยู่เนาะ
จ้า
นะครับผมก็คือว่าใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วเนี่ยเหลือมากน้อยยังไงก็อย่าลืมคุณแม่กับอาจารย์น้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเพราะว่าก็ยากลำบากเนาะแม่เนาะกว่าจะไปทำพิธีขอมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ากว่าจะทำได้
อืมอาจารย์น้อยนี่ไปนั่งทำพิธีจนหลังขดหลังแข็งเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมสวดเป็นสองสามชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวเลขมาคุณแม่ก็ฝนตกขนาดไหนก็ยังไปจุดธูปขอให้กับท่านผู้ชม
เมื่อวาน
อืม ครับ แล้วที่คุณแม่ฝันเกี่ยวกับเลขเอ็นตัวหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตอนต่องวดน่ะ
ต่องวดเลยเนาะ
ที่เกี่ยวเกี่ยวกับศาล คุณแม่คิด
เกี่ยวกับศาลท่าน
เออครับ
ที่ที่ ลูกนิวลูกน้องพาไปสร้างศาล
ครับ
แล้วตรงศาลนั้นก็ทำคลองน้ำ
เออ
น้ำก็เป็นขุดเป็นคลองนะเป็นคลองยาวๆข้างๆอย่างเงี้ย
เออ ครับ
เป็นคลองเหมือนเขาทำคลองไส้ไก่อะแต่มันเป็นคลองยังไม่ทำทีโค้งสลับอะไรทำเป็นคลอง
ครับผม ครับ
ร่องเดียว
ครับผม
แล้วก็มีน้ำหน่อยนึงแม่ก็เลยตีหนึ่งหนึ่ง
ครับ อืมครับคิดว่าเนี่ยคุณแม่คิดว่าตาเนี่ยท่านอยากได้ศาลมากไหมตอนนี้
ท่านก็อยากได้แต่ท่านก็ถ้าเราขอไว้ท่านก็คงจะเห็นใจเราอยู่
อืมครับ
ก็ ก็รู้ว่า ทางแม่เนี่ยก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะลงเยอะอะเนาะ
อืม ครับผม
ได้นิดหน่อยก็ไม่พอสร้าง
ครับ ครับแม่
ทีนี้เมื่อวานแม่ไปขอท่านบอกว่า ตาลูกได้ทุนน้อยเนาะ ลูกขอเด้อขอให้ได้แตกสามตัวสองตัวบนล่าง
ครับ
แล้วก็สามตัว ถ้าได้ ถ้าได้ถ้าแตกรุ่นนี้ตาให้แม่นๆแล้วก็ ถ้าได้จริงๆก็จะจะยกให้ท่านก่อนเข้าพรรษา
เออครับ ๆ จะยกให้ท่านก่อนเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ
ขอให้ ใช่ก็ว่าอย่างนั้นแหละเมื่อวานนี้
อืมครับ
แต่ที่ขอก็ไม่ได้ขอว่าแค่นี้นะขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆ
ครับ
ขอตลอดนั่นแหละ
อ๋อ ขอเรื่อย ๆ ไม่ได้ขอแค่งวดนี้งวดเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ถ้าได้งวดนี้ก็จะไปยกให้ท่านก่อน
อืม ครับ ครับ
ก่อนเข้าพรรษาไงถ้าเข้าพรรษาแล้วจะยกให้ท่านไม่ได้
อืม อ๋อ มันจะเลยยามมันใช่ไหมแม่
มันจะเลยยาม
อืม ครับ
เขาห้ามยก
ครับ คล้าย ๆ กับตาที่อยู่ภูมิฟ้าผ่าใช่ไหมแม่
ใช่
ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้ศาลจริงน่ะ ท่านจะมาเข้าฝันบอกคนในครอบครัว ใช่ไหมแม่
มาเน้นแต่แม่นี่แหละ
อ๋อ ครับผม หลัก ๆ นี่มาเน้นแต่แม่เป็นหลักเลยเนาะแม่เนาะ
แม่บอกลูกบอกหลาน
อืม ครับ
ให้ให้รักษาคำมั่นสัญญา
ครับ
ถ้าแม่ไม่บอกใครจะบอก
อื
ลูกก็ต้องเกรงแม่แหละเนาะ
มครับ เออ ครับแม่ ก็คิดว่าตาเนี่ยอยากจะได้แล้วมาสื่อสารกับคุณแม่เป็นหลักนะครับ ก็คือว่าถ้าถูกงวดนี้ สาม ตัว สอง ตัวตรง ๆ เนี่ยก็อย่าลืมเนาะ
จ้ะ
ก็ช่วย ช่วยกันสร้างศาลให้กับตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม เล็กน้อย อ อันมากจะเป็นมากหรือน้อยยังไงก็มันเป็นบุญเนาะแม่เนาะ
เป็นบุญ
อืมเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน
จ้ะ
นะครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอยู่นะแม่ว่า ถ้าเกิดมีโชคมีลาภกับคุณแม่กับอาจารย์งวดเนี้ย อยากจะมาสร้างอันที่อยู่ให้กับอันควายของคุณแม่เนาะ เพราะว่าหลังคามันเปิงเห็นอาจารย์น้อยพูดไว้รอบก่อน
หลังคาก็เปิงหมด นอนจมโคลนอยู่นั่นน่ะ
เออฝนมัน
มันเปียกฝนก็ตกทุกวันเนาะ
อืม ครับ ก็ถึงว่าเนาะ ก็เดี๋ยวรอให้มีโชคมีลาภกับอาจารย์กับคุณแม่ในงวดนี้เนาะ แล้วส่วนตัวเนี่ย คุณแม่คิดว่าที่ตาให้งวดนี้จะถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมแม่?
อย่างนี้จุดธูปก็จุดง่ายอยู่นะ
เออ
แม่คิดว่าน่าจะได้อยู่
ครับ
แม่มั่นใจว่าได้
แล้ว ครับ ครับผม ก็คือความฝันของคุณแม่เนี่ย ตา ตาไม่ได้มาบอกในลักษณะเหมือนงวดก่อนไหมแม่ ที่ว่าอะไรนะ ที่คุณแม่ไปนั่งอยู่ตรงสามแยก แล้วตาเอาข้าวมาให้
อืม
เอาข้าวหรือเอาเนื้อนะแม่
เอาข้าวกับเนื้อแหละ
เออ
นั่งกินข้าวตรงสามแยก
ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันท่านให้ตีปริศนา
อ๋อ ครับๆ
แต่เมื่อวานไปจุดธูปมันก็หนึ่งหนึ่งขึ้น
เออ
หนึ่งหนึ่งแปด
หรือว่ามันจะเป็น หนึ่งหนึ่ง บ่แม่เนาะ
นั่นแหละ
เออ ครับ แล้วบึงกาฬ สัญจรบึงกาฬ ตอน ตอนคุณแม่จุด จุดธูปเนี่ย คุณ คุณแม่ได้บอกไหมว่าอยู่สัญจรนะตา
บอกบอกท่านหมดนั่นแหละบอกว่าบึงกาฬเด้อวันที่หนึ่งมิถุนา
บอกอยู่เนาะ เออ ครับ
ถ้าจะให้ออกตัวไหนถ้าตาเห็นตัวไหนก็บอกลูกในธูป
ครับ
ให้เห็นชัดเจน
ครับ
ดูฝนปล่อยๆก็ไม่ดีด้วยนะเมื่อวานแม่ยังอัศจรรย์ใจเลยว่ากลัวธูปจะดับแต่ก็ไม่ดับ
เออ ครับผม ครับ ครับ อืม แต่ว่าก็มีส่วนเป็นไปได้นะแม่ เพราะว่าบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด มันออก มันอาจจะออก หนึ่งหนึ่ง ก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืมใช่เจ็ดเจ็ดก็เอาเผื่อไว้ด้วย
เออ เจ็ดเจ็ด เอาเผื่อไว้ด้วย กันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม แต่ว่าสงสัย หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ที่เลขที่คุณแม่ได้มามีเปอร์เซ็นต์ออกสูง เพราะว่าจังหวัด เจ็ดเจ็ด เขาจะไม่ออกตรงๆเนาะแม่ เขาจะออก หนึ่งหนึ่ง เนาะ
จะออกจะออกแบบ
อืม
ตัวตัวที่มันข้ามกัน
เออ ตัวที่มันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
แล้วประกอบกับคุณแม่ฝันเลขตัวนี้กี่รอบแล้วแม่ที่แม่ฝันให้เลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ
หนึ่งหนึ่งก็ฝันต่องวดแล้วก็ไปจุดธูปเมื่อวานนี่แหละ
อืม ครับ
แล้วหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดนี่คุณแม่ฝันยังไงนะคะแม่
ตอนนั้นฝันยังไงฝันเห็นตัวเลขลอยมา
อ๋อ
มีหก
ครับ
ลอยมามีเจ็ดแล้วก็มาแปด
ครับ อ๋อ หก
มันตัวมันชัดเป็นเขียนแทนที่จะเป็นตัวสีแดงแป๊ดให้เรามั่นใจเป็นสีขาวเหมือนชอล์กเหมือนคนนักเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนเมื่อก่อนน่ะ
อ๋อเหมือนชอล์กเขียนกระดานใช่ไหมแม่
เขียนกระดานให้นักเรียน อ่านกันน่ะ
อ๋อ เหมือนชอล์กเขียนกระดานเนาะแม่เนาะ
มันจะเขียนรอยเป็น เป็นรอยในอากาศเลยเนี่ยจะเป็นสีขาว
อ๋อ มันลอยมั่วแต่คุณแม่จับมาใส่กันใช่ไหมแม่
มันมาทีละตัวแต่มาเรียงทีละตัวแล้วก็กระเรียงรวมกันเป็นสามตัว
อ๋อ
แม่ทำไมไม่มาสีแดงแม่ว่างี้
อืมครับ
พอจะมั่นใจหน่อย
ครับ
เป็นสีขาว
ครับ อืม แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ขอแค่เป็นตัวเลขที่เห็นชัดก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
แต่ตัวเลขที่เห็นชัดแม่ก็ว่า มีเปอร์เซ็นต์ถูกอยู่นะ
อืม ครับ ไม่แน่ตาอาจจะมาให้ก็เป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็นได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ถ้าท่านให้ก็มันก็ได้ทุกงวดนะ
อืม
แต่งวดนี้แม่อยากได้สามตัวแม่ก็นอนแม่ก็อธิษฐานขอท่านทุกคืนนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับผม อยากได้สามตัวตรงๆเนาะ เผื่อจะได้สร้างศาลให้ท่านใหม่เนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่พันธุ์นะคะ มีเพิ่มเติมมาเป็นเลขทูปแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็ความฝันตั้งแต่ต่องวดหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีห้าเจ็ดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ